สวัสดีครับโค้ย180วันนี้กับภารกิจ ล้างตู้ปลา เซตระบบกรองตู้ปลาให้กับลูกค้า คราวนี้เราเข้ามาในบ้านลูกค้ากันแล้ว ตู้ปลาอยู่ในบ้านนะครับ ตู้ปลา built-in เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน เดี๋ยวผมขอเข้าข้างในหน่อยนะครับ โอเคนะครับเป็นมิตรกันนะ เข้าใจไหม ขอเข้าข้างในหน่อยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้ปลากัน โอเค ตู้โล่งนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ไม่โล่งเลี้ยงปลาอยู่ ปรากฏว่าปลาเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ปลาตายยกตู้เลยทั้งหมด กรองนอกจะอยู่ฝั่งข้างนอกบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างเคลียร์ กรองช่วงนี้กัน เราเซตระบบกรองให้ลูกค้าใหม่ โอเคนี่ ของเดิมของลูกค้า อันนั้นมาจากช่องหวี กรองข้างเข้ามาผ่านกรอง ปั๊มตัวนี้ชูดน้ำ กลับเข้าไปผ่าน UV ย้อนกลับไปยังตู้ โอเค เดี๋ยวดูอันนี้เป็นที่ปิดตู้ ไม่ให้แดดลงฝุ่นลง หรือขอมาทั้งหมดเลย เดี๋ยวทิศทางมันแคบเปล่าครับเปล่าครับมาล้างตู้ครับแป๊บนึงครับนะครับขออนุญาตครับ
มาพี่เล็ไปก่อน
ไปเลยพี่เล็ก
พี่เล็ไปก่อน
ไปอยู่ฝั่งนู้นนะ ไปเลยเราอะ
เล็ไปก่อน
ไปเลยไปอยู่ฝั่งนู้น
ว่ามีเพื่อนรออยู่แล้ว
มีเพื่อนรออยู่
นี่ถ้าส่งสวยไปอย่างนี้เลยนะ
อันนี้ก็เล็กส่งตัวไปนั่นแหละ กลัวอะไรเราตัวนิดเดียวโถ
เออ นี่
ไปเถอะกัดไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ปล่อย
พูดถึงโทษนะจริงน่าจะสูงขึ้นอีกหน่อยนะ รับเปลี่ยนที่นี่เลยนะ
ปั๊มแรงไปปั๊มมัน 12,000 ลิตรต่อชั่วโมงเนี่ย
มัน
ตู้แค่นี้เอง
มันจะมีเป็นสี่
ต้องมีวาบี
อะไรครับ
เอาพี่เก็บสิ
เดี๋ยวเราจะรื้อกองเก่าลูกค้าออกก่อนเก็บไว้ให้ลูกค้า
เอากินแล้วสายยาง สายยางแล้วมาผมกิน
เดี๋ยวเรามาดูตู้ภายในกัน เดี๋ยว ต้องปีนขึ้น โอเค ต้องเซ็ตใหม่ เอื้อ โอเคอันนี้เป็นอุปกรณ์ หลอด LED ต่างๆ ต้องเคลียร์ใหม่ให้หมด ตอนนี้เราเคลียร์วัสดุกองเก่าออกก่อนเดี๋ยวเราจะล้างตู้ด้านนอกก่อนให้สะอาดก่อน หลบไปตั้งข้างถังแก๊สเลย ของอ่ะมันไม่กัดเชื่อผมพี่เล็ก มีอะไรไม่ต้องเรียกนะ เดี๋ยวปิดประตูก่อนดีกว่า ไม่กัดเชื่อผม
ไม่กัดเมียเนี่ยมันกัดผม
นะไม่กัดหรอก เป็นคราบตะกรันนะตะกรันน้ำอ่ะ ตะกรันคลอรีนตะกรันน้ำ ของเดิมไม่มีนะฮะท่อ overflow ตรงเนี้ย วางไว้ต่ำมาก น้ำก็ไหลออกทิ้งออกหมด อันนี้เราใส่กาวตั้งเซตระดับน้ำของ overflow ให้ละในตู้กรองนอก เดี๋ยวนี้ต้องทำงานเป็นคู่อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาพร้อมกับกิจอ่ะ ตัวเล็กๆให้สอดมือเข้าไปนะ ล้างคราบในตู้อ่ะ ระวังนะอุปกรณ์ เฉพาะตู้รวมเครื่องกรองอะไรต่างๆเนี่ย เซ็ตเนี่ยไม่หนีแสน กำเงินไว้แสนหนึ่ง อาจจะไม่พอ มาคุ้มเลยทั้งถ่ายวีโอด้วยแล้วโอ้โหลูกมือด้วยอ่ะ พอแล้วมั้งคนลงได้แล้วมั้ง เฮ้ย ดีดีดี นี่ปลาอะไรวะเนี่ย กินอะไรเป็นอาหาร หน้าเหมือนคนเลย ให้อยู่ในตู้นี้ได้ไหมเนี่ย นี่แหละ ชีวิตเดิม นั่นหิน เดี๋ยวไอจานเนี่ยโอเคเดี๋ยวล้างขัดหน้าจานให้พี่เขามันปล่อยฟองละเอียด อันนี้เครื่องทำคลื่น เอาหลบซะก่อนอันไหนไม่ใช่ อ่ะลงมาบอกแล้วว่าเดี๋ยวให้กิจมันลงตัวมันเล็ก เฮ้ยเฮ้ย ระวัง จับบันไดไว้ให้ละ ไม่ต้องลงแล้วเดี๋ยวให้กิจมันลง ผ้านิดเดียวนี่ เก่งไว้ พี่เล็กไหวแล้วลงไป เหยียบไม่รู้จังหวะ พังขึ้นมาเตรียมมอบตัวเลยนะหมดเลย
โอ้โห
ไม่มีปัญญาใช้แล้ว เห็นไหมล่ะพอล้างเสร็จแล้วมันก็จะดูดีขึ้นมาหน่อย ดูฟุ้งฟิ้งขึ้นมาเยอะ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะใส่ บอลวาล์วคุมปั๊มตัวนี้ ปั๊มตัวนี้ 12,000 ลิตร มันกำลังแรงเกินไป รอบเวียนน้ำมันสูงมาก เดี๋ยวจะเบาสักครึ่งหนึ่งให้เหลือสัก 6,000 ลิตร ต่อชั่วโมง เอาบอลวาล์วคุมใส่ เพราะตู้ปลาไม่ได้ใหญ่มาก 12,000 ลิตรนี่ใช้กระบอกปลาย่อมๆได้เลยนะเล็กๆนี่มาใช้กับตู้ปลาขนาดนี้มันโอเวอร์โหลด
นี่
ฝั่งนู้นไม่มีที่จับเหรอ อ๋อเฮ้ยมีน้ำเว้ย ลงต่างหากข้างบนนั่งได้แล้ว
เออ ผมกลัวขากินไม่ถึงนั่นแหละค่อยๆเหยียบ จิตอย่าเหยียบตรงนี้นะอย่าเหยียบตรงนี้
นะ
ถ้าจะเท้าขอบบ่ออย่างเงี้ยอย่าเหยียบอย่านั่ง
ขอบตู้ขอบตู้
ตรงเนี้ย เห็นไหมมันจะมีข้าวตรงกลางเนี่ย เป็นกระจกแคมเปอร์ไม่ต้องกลัวหรอก บ่อเฮียผมก็เข้าไปเหยียบล้างแล้ว แต่บ่อนี้ไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมลองเข้าไปแล้ว แต่ตรงนี้อย่าเอาน้ำหนักลงเยอะนะ เอาของเขาออกมาก่อนก็ได้ผมกลัวของเขาพังเจ็บ เมื่อกี้ผมก็ลองของเขาขาดแล้วก็ออกมาแต่ผมกลัวของเขาพัง วางทองเหลืองเลยกิด วางทองเหลืองเลย ทองเหลืองรูดก่อน
เดี๋ยวเราต้องไล่เอาน้ำออกจากตู้ ถ้าบ้านสุดหรูแบบนี้ต้องมีเทคนิค นี่ ดูจากนู่นปล่อยลงออกนี้เลย
คือก่อนหน้าเดี๋ยวพี่ไทย
นะครับ
โอเค
พอล้างเสร็จมันก็จะดูแบบ ฟุ้งฟิ้งหน่อย ครับผมขอบคุณครับ
มาเอา
มีชีวิตชีวาขึ้นมา
ฮะ เอาเหรอ
โอเคฟุ้งฟิ้ง ดู สะอาดไม่สะอาดก็ดูแล้วกันนอนได้อะ ถ้าผ่านมือมาถึงระดับนี้แล้วไม่ต้องกลัวเลย นี่ กริป โล่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาเซ็ตลมเซ็ตไฟต่างๆกลับสู่คืนให้กับลูกค้า โอเค ใส่จานแล้ว ตัวทำคลื่น พ่นตะกอนมาทางฝั่งนู้น เช็คความละเอียดครั้งสุดท้ายก่อนจะกระโดดขึ้นมาจากตู้ เรียบร้อยทั้งหมด ฟุ้งฟิ้ง โอเคคราวนี้เราก็เซตไฟ LED ตัวทำคลื่นออกซิเจนกลับคืนสู่ที่เดิมตอนนี้เริ่มเปิดน้ำเติมใส่บ่อแล้ว เดี๋ยวเราไปดูระบบกรองนอกกัน โอเค ข้างนอกก็ จัดการ เพิ่มเติมดัดแปลงกรองให้ลูกค้านิดหน่อย เพื่อให้ดักของเสียส่วนหยาบมาได้อันนั้นมาจากหวีช่องจากตู้ลงมา ผ่านกรองมาเรื่อยๆจนถึงช่องน้ำดีปั๊มสูบเข้าไปเวียนในตู้ โอเคประมาณนี้ได้แล้ววาล์วปรับเร่งเบา เสร็จสิ้นภารกิจ วันนี้โค้ย180 ก็จบภารกิจแต่เพียงเท่านี้กับการ แก้ระบบกรองตู้ปลาให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้ากลับมาเลี้ยงปลาใหม่ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เรา พบกับ EP ต่อไปของเราได้ว่าเราจะไปทำที่ไหนกันต่อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่เก็บตก รูปถ่ายตอนเปิดไฟ โอเคสวยงามดูพรีเมียมมาก